สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม EP ที่ 352 นะครับ EP ที่ 352 นะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆนะครับ พระสะสมมานำเสนอ 28 รายการนะครับ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 21 รายการละ 200 บาทนะครับ รายการที่ 22 ถึงรายการที่ 28 เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0946126168 Line ID ใช้เบอร์ 0864170235 นะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่ 1 เลยนะครับ รายการแรกนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับ องค์พระล่ำๆนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 2 นะครับ พระซุ้มกอเนื้อดินนะครับ เนื้อดินเก่าๆเลยนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 3 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 4 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์แปะยิ้มนะครับ องค์พระล่ำๆเลยนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 5 นะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับพี่ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 6 นะครับ รายการที่ 6 นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อนวลๆนะครับพี่ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาพร้อมบูชานะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ ต่อไปรายการที่ 7 นะครับ รายการที่ 7 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณรุ่นปืนแตกนะครับพี่ รุ่นปืนแตกเศียรโตนะครับ ต่อไปรายการที่ 8 นะครับ รายการที่ 8 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 9 นะครับ รายการที่ 9 นะครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ เนื้อโลหะนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 10 นะครับ รายการที่ 10 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับ ต่อไปรายการที่ 11 นะครับ รายการที่ 11 นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 12 นะครับ รายการที่ 12 นะครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับพี่ มันๆ ฉ่ำๆ เลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 13 นะครับ รายการที่ 13 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆ มันๆ เลยนะครับพี่ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่ 14 นะครับ รายการที่ 14 นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังกระดานนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 15 นะครับ รายการที่ 15 นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ลงรักนะครับ เนื้อเก่าๆ แก่งๆ เลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 16 นะครับ รายการที่ 16 นะครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ ใต้ฐานตัวท้อนะครับ หลังหนังสือนะครับพี่ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ต่อไปรายการที่ 17 นะครับ รายการที่ 17 นะครับ พระซุ้มกอนะครับ พระซุ้มกอเนื้อดินนะครับ เก่าสวยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับ สมเด็จ พิมพ์ใหญ่ลงรักนะครับ เนื้อเก่าๆแน่นๆเลยนะครับ มีมวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับ รายการที่19นะครับเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ต่อไปรายการที่21นะครับ รายการที่21นะครับสมเด็จ เก่านะครับพี่ เนื้อผงลงรักนะครับ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับรายการละ300 บาทนะครับ รายการที่22นะครับปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่23นะครับ รายการที่23นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับพี่ เก่าๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 24 นะครับ รายการที่ 24 นะครับ เหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ด้านหลังจารยันต์นะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ต่อไปรายการที่ 25 นะครับ รายการที่ 25 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 26 นะครับ รายการที่ 26 นะครับ พระกริ่งหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับ เก่าสวยนะครับพี่ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ ต่อไปรายการที่ 27 นะครับ รายการที่ 27 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับ เลี่ยมกรอบเก่านะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ 28 นะครับ รายการสุดท้ายนะครับ พระซุ้มกอเนื้อดินนะครับ เนื้อดินเก่าๆ นะครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับพี่ มาพร้อมบูชานะครับ ก็ครบทั้ง 28 รายการแล้วนะครับ ดูแลวชอบหรือถูกใจตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพื่อนๆ มาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆ นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับ สวัสดีครับ